สวัสดีครับ วิธีเปิดโหมดพัฒนานะครับ debugging นะครับ ก็อันนี้เครื่องติดไวรัสนะครับ แล้วก็อันดับแรกถ้าอยากให้มันกดง่ายๆให้เราไปปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ ตอนนี้มันยังเด้งอยู่นะครับ ปิด Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi ก็ลากปิดได้เลยแล้วแต่รุ่นนะอันนี้ vivo ก็ลากจากข้างล่าง ถ้าเป็นทั่วไปก็ลากจากด้านบนลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปิด Wi-Fi ครับ หรือว่าปิดหรือว่าถ้าเกิดใช้ซิมเน็ตนะครับ ก็ปิดตัวอันนี้นะครับ เครือข่ายนะข้อมูลนะครับเครือข่ายข้อมูลปิดก่อนนะครับทีนี้ต้องปิดก่อน ทีนี้พอปิดเสร็จปั๊บมันก็ไม่มีเน็ตนะครับ แล้วก็ ไวรัสก็จะไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะครับ เราก็ไปตั้งค่านะครับ ตั้งค่าส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นนี่นะครับ หาคำว่าเกี่ยวกับนะครับ ตั้งค่าเสร็จปั๊บ บางตัวเกี่ยวกับอุปกรณ์มันจะอยู่ในการจัดการระบบนะครับ แบบนี้ แล้วก็เจอเกี่ยวกับอย่างนี้นะครับ บางตัวนะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็หาที่2ก็คือ หาที่2ก็คือ หาคำว่าหมายเลขรุ่นนะครับ ถ้าทีเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ ถ้ามันเด้งมาอย่างนี้ให้เรากดนี่นะครับ แท็บตรงนี้นะครับ เพื่อจะเข้า มาหาเมนูนะครับตรงนี้ เมนูที่เราค้างไว้นะ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ แต่ตัวนี้บางทีมันจะมีข้อมูลซอฟต์แวร์แตะนะครับ vivo แตะไปเรื่อยๆมันจะขึ้นคำว่ามันจะเป็นคุณเป็นนักพัฒนาแล้วนะ บางตัวนะครับ บางตัวมันจะเป็นคำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์ แล้วก็หมายเลข build นะครับ เนี่ย บางทีก็แตะตรงนี้นะครับ หมายเลขเวอร์ชันซอฟต์แวร์หรือว่าหมายเลข build นะ หาคำพวกนี้นะครับแล้วแตะไปเรื่อยๆนะครับ มันจะขึ้นคำว่าไม่จำเป็นแล้วคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ทีนี้เราก็ back กลับมานะครับ back กลับมา back กลับมาปั๊บก็มาที่ตั้งค่าแล้วก็ระบบอีกรอบหนึ่งนะครับจัดการระบบนะครับ เลื่อนลงมาล่างสุดจะเจอคำว่า สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ทีนี้เราก็ เปิดตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็ตกลง เลื่อนเข้ามาเลื่อนมาคำว่าการแก้ไขข้อบกพร่องนะ ถ้ามันปิดอยู่แล้วก็เปิดนะครับ เปิดเสร็จปั๊บกดตกลง ทีนี้เราก็เสียบเครื่องนะ เสียบเครื่อง เสียบเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้น ให้เราติ๊กนะครับ อันนี้คืออนุญาตให้แก้ไขข้อบกพร่องนะครับ มันต้องติ๊กตัวนี้ก่อนนะครับ มันถึงจะเชื่อมต่อกับโปรแกรมได้นะครับ แล้วกดอนุญาตนะครับแค่นี้นะครับ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับ ตัวโปรแกรมแล้วก็ทำการฆ่าไวรัสโฆษณาของเครื่อง Android ได้นะครับ พอฆ่าเสร็จปั๊บ สแกนเสร็จปั๊บเราก็มาเปิด Wi-Fi คืนนะครับว่า ไวรัสมันหายไปหมดหรือยังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ลองเปิด Wi-Fi เผื่อมันยังอยู่นะครับ เราจะได้แก้ไขได้นะครับ โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ